เอาละครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาตีบอสทุกตัวในโลกหนึ่งให้ดูนะ เพราะว่าพี่เพิ่งทำโยรุ V2 มา พี่ก็อยากจะไปลองทดสอบดูว่ามันจะตีไหวไหมเลเวล 350 เนี่ย ตีบอสทุกตัวเลย ที่อยู่ในโลกหนึ่ง โอเคเนาะ พี่ก็จะให้เพื่อนอะมาช่วยเปิดประตูให้ เพื่อที่จะไปตีบอสแบบรวดเร็วเลย ของที่พี่ใช้นะก็จะเป็นแว่นแฟรงกี้ ผลพระ แล้วก็ดาบโยรุนะ 3 อย่างนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคครับ ไปรับชมกันได้เลยว่าพี่จะรอดหรือจะร่วง ไปรับชมกันเลย พอมาถึงเกาะบากี้พี่ก็ลืมไปแล้วว่าไอตัวบากี้เนี่ยมันใช้ผลบากี้ มันทำให้พี่ฟันไม่เข้าเลย โอ้โห พี่ก็ลืม คิดดูทุกคน หลงฟันไปตั้งนาน สุดท้ายต้องมาใช้หมัดต่อยเอา ก็ตามที่เห็นแล้วครับ น่าเศร้าจริงๆ เกือบเดี้ยง ไปกันต่อทุกคน ชักช้าอยู่ใย วิธีการตี God Enel นะ ให้เราฟันไปด้วยแล้วเราก็ dodge หลบมันไปด้วยนะ เพราะว่า skill มันแรงมากเลย เดี๋ยวทุกคนดูนะ มันตีพี่ทีเดียวนะ เลือดแบบลดฮวบเลยดูดิ เห็นปะ โดนมัน skill เดียวเลือดเราเกือบหมดหลอดอ่ะ เพราะว่าเลือดเรายังน้อยอยู่ไง ให้เรา dodge หลบ dodge หลบ ประมาณนี้นะ ตรงนี้พี่ตีไปนะ พี่ก็เกือบจะไม่รอดนะ เกือบจะไม่ผ่านแล้วเหมือนกัน แต่ก็ผ่านก็ได้นะ โอเค ตัวแฟรงกี้ก็เหมือนกันนะ ให้เราตีไปด้วยแล้วเราก็ dodge หลบไปด้วย ก็อย่าลืมเปิดฮาคิสังเกตนะ ไม่งั้นไม่รอด พี่บอกเลย เพราะว่าเลเวลเรายังน้อยอยู่ อย่าดูนะ ฟันปุ๊บ dodge หลบ ฟันปุ๊บ dodge หลบ พยายามลากมันมาให้มาอยู่ตรงกลาง เพื่อที่เราจะหมุนรอบตัวมันได้ ถ้ามันไปยืนชิดๆอย่างเงี้ย เราจะหมุนรอบตัวมันไม่ได้ เราจะไปติดกำแพงติดอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะตาย เพราะมันตีแรงมากนะ ดูดิ เห็นนะ เลือดเหลือ25 เกือบไม่รอดอะ ทุกคน ก็พยายามเปิดฮาคิสังเกตตลอดนะ แล้วก็หลบ skill มัน หลบ skill มันได้ เราฟันมันแรงอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เราก็ผ่าน เนี่ย พยายาม dodge หลบ dodge หลบ dodge หลบ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ฝึกเอา เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ โคตรว้าวเลยใช่ไหม ตีอย่างแรงเลย ผ่านทุกตัว ทีนี้ก็มาดู stat ที่พี่อัพแล้วกันนะว่าพี่อัพอะไรไปบ้าง พี่ก็จะอัพเป็นพลังงาน 200 เลือด 200 แล้วก็ดาบ 650 เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาตีให้ดูว่ามันก็ตีไหวอะ สบายๆเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่เพิ่งเล่นใหม่เนาะ สุดท้ายนี้พี่ก็ฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย